สวัสดีค่ะเหล่าเกมเมอร์ที่น่ารักทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง GameMonday ช่องที่รวมข่าวสารบทความและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเกมมาฝากชาวเกมเมอร์กันแบบจุใจนั่นเองค่ะฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะคะถ้าเราพูดถึงร้านค้าออนไลน์นะคะชื่อดังที่มีจำนวนผู้ใช้งานมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกยังไงก็ต้องพูดถึง Steam นะคะก็น่าจะเป็นสิ่งที่เหล่าเกมเมอร์รู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนซึ่งพวกเขาเนี่ยก็มีเกมนับหมื่นให้เลือกเล่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่เกมเก่าแต่ก็จะมีเพียงไม่กี่เกมเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จมีผู้เล่นนับแสนคนจากแพลตฟอร์มนี้นั่นเองโดยครั้งนี้นะคะ GameMonday จะพาเพื่อนๆไปดูกันว่า10อันดับเกมที่ได้รับความนิยมในตอนนี้มีเกมอะไรกันบ้างนะคะ พูดถึงเกมอันดับที่ 1 กันก่อนเลยนะคะนั่นก็คือเกม Lost Ark เนาะมาแรงแบบหยุดไม่อยู่จริงๆถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยกระแสเหมือนจะตกลงมาเล็กน้อยนะคะแต่ดูจากตัวเลขก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นเนาะเพราะยังไงก็มีคนเล่นต่อวันอยู่ราวๆ 580,000 คนนะคะและยอดสูงสุดเกือบ 1 ล้านคนต่อวันก็น่าจะบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมแนว MMORPG บน Steam ที่เกมเมอร์กำลังให้ความสนใจในตอนนี้นะคะ และเกมที่ 2 นะคะนั่นก็คือเกม CS:GO นั่นเองพูดถึงเกมสไตล์ FPS ระดับตำนานอยู่เคียงคู่เกมเมอร์มาตลอดกาลอย่าง CS:GO ก็คงไม่แปลกใจเนาะที่ได้รับความนิยมต่อเนื่องตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่เคยตกอันดับจากท็อป 5 กันเลยโดยรูปแบบที่คลาสสิกแล้วก็มี skin อาวุธภายในเกมที่สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้เล่นได้อีกด้วยดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่จะมีผู้เล่นมากกว่า 570,000 คนต่อวันเช่นกันนะคะ เกมที่ 3 นะคะนั่นก็คือเกม Elden Ring นะคะเกมใหม่มาแรงจากค่ายบันไดนัมโคที่ได้มีการเปิดตัวเกม Elden Ring เกมสไตล์ Action RPG ความยากระดับการเล่นที่มือแต่ร้อนที่หัวซะงั้นคล้ายกับเกมดังในอดีตนะคะที่เพิ่งวางขายเมื่อไม่นานมานี้จุดเด่นก็คือเรื่องงานกราฟิกและระบบ gameplay ที่ท้าทายนะคะนอกจากนี้แล้วเกมนี้ยังรองรับหลายภาษารวมถึงภาษาไทยอีกด้วยทำให้ปัจจุบันเนี่ยมียอดผู้เล่นเฉลี่ยมากกว่า 550,000 คนต่อวันกันเลยทีเดียว เกมที่ 4 นะคะเกม Dota 2 ผลงานจากทาง Valve เจ้าของแพลตฟอร์มเองก็คือ Dota 2 เนี่ยเป็นเกมแนว MOBA รุ่นเดอะเนาะที่เปิดให้บริการมาแล้วหลายปีนะคะปัจจุบันเนี่ยก็มีผู้เล่นอยู่เป็นจำนวนมากอยู่ดีนะคะด้วยระบบ gameplay และการแข่งขัน e-sport ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปีนั่นเองแล้วก็จัดว่าเป็นเกมที่มีการแข่งขันและเงินรางวัลเยอะที่สุดของโลกอีกด้วยนะปัจจุบันนะคะซึ่งผู้เล่นเนี่ยก็อยู่ในระดับ 430,000 คนต่อวันซึ่งนับว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะ มาต่อกันที่เกมที่ 5 นะคะ กับเกม PUBG Battlegrounds หนึ่งในรูปแบบของเกม Battle Royale ที่ได้รับความนิยมตลอดกาลอย่าง PUBG นะคะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของกระแสเกมแนวเอาชีวิตรอดในตลาดเลยก็ว่าได้เนอะแต่ในปัจจุบันเองก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าเกมแนวนี้เนี่ยค่อนข้างได้รับความนิยมมากๆเลย แล้วก็ทำให้หลายค่ายเนี่ยเขาพัฒนาเกมของตัวเองขึ้นมานะคะ แต่ปัจจุบันนะคะก็ยังมีผู้เล่นมากถึง 250,000 คนต่อวันเลย ถึงแม้ว่าอดีตจะเคยมียอดผู้เล่นมากกว่านี้ก็ตามนะคะ มาถึงเกมที่ 6 กันแล้วนะคะ กับเกม Apex Legends อีกหนึ่งเกมแนว Battle Royale ที่มีเสน่ห์เป็นของตัวเองกับเหล่าตัวละครที่มาพร้อมความสามารถพิเศษแตกต่างกันออกไปนะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้หลายเกม ตัวเกมมีแผนการอัปเดตที่ค่อนข้างต่อเนื่องนะคะ ในอดีตเนี่ยเคยฮอตฮิตไม่น้อย และในทุกวันนี้ก็ยังคงมีแฟนเกมเข้าไปเล่นอย่างสม่ำเสมอนะคะ มียอดผู้เล่นอยู่ที่ 160,000 คนต่อวันติดท็อป 10 เกมยอดนิยมก็เอาเรื่องอยู่นะ มาต่อกันที่เกมที่ 7 นะคะ กับเกม NARAKA: BLADEPOINT นะคะ อาจจะเป็นเพราะกระแสที่ drop ลงของเกมแนว Battle Royale ก็ได้เนาะแต่เกมแนวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขามาในธีมที่แปลกใหม่นะคะ แนวจีนกำลังภายใน ซึ่งมีทั้งโหมดโซโล่และโหมดเล่น 3 คนนะคะ อาวุธหลากหลายทั้งธนูระยะไกล การโจมตีเป็น combo ด้วยอาวุธระยะประชิดแบบต่างๆนะคะ ความสามารถเวทมนต์ปีนป่ายกำแพง คอนเทนต์แน่นๆจัดๆเลยนะคะ ไม่แปลกใจนะคะที่เกมนี้ยังมีผู้เล่นมากถึง 80,000 คนต่อวันกันเลย มาต่อกันที่เกมที่ 8 นะคะ กับเกม Destiny 2 เกม FPS มุมมองบุคคลที่ 1 แบบผู้เล่นหลายคนออนไลน์แบบเล่นฟรีนะคะ ซึ่งเกมนี้ถูกนำเสนอในรูปแบบ Adventure Shooting นะคะ เป็นการผจญภัยออกแนวไซไฟล้ำยุคที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปผจญภัยในดาวต่างๆนะคะทำภารกิจมากมายไปจนถึงการหาอุปกรณ์สวมใส่ มีทั้งโหมด PVE PVP งานภาพสวยแจ่มอยู่แล้วนะคะ เคยติด top 5 เกมผู้เล่นพร้อมกันเยอะมาก และในปัจจุบันก็ยังคงติด top 10 อยู่นะคะ เรียกว่าฮิตเอาเรื่องนะคะ กวาดผู้เล่นไปกว่า 78,000 คนต่อวันกันเลยทีเดียว มาถึงเกมที่ 9 กันแล้วนะคะ กับเกม Grand Theft Auto V นะคะ เกมที่ปกติก็ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมเล่นกันอยู่แล้วนะคะ แต่ฮิตสุดๆในช่วงที่กระแสการเล่น roleplay เนี่ยค่อนข้างฮิตพอสมควรเลย มีเรื่องราวสถานที่ให้เพื่อนๆออกผจญภัยนะคะ มี quest ที่ท้าทาย ภาพกราฟิกดื่มด่ำในเกมที่ค่อนข้างสนุกอยู่แล้วนะคะ แต่พอ roleplay เป็นที่นิยมเนี่ยก็จะมีรูปแบบการเล่นที่เอาจริงเอาจังกันมากขึ้น กฎระเบียบที่ผู้เปิดเซิร์ฟเป็นคนกำหนดนะคะ ซึ่งเกมเนี่ยมีเซิร์ฟเปิดให้เล่นค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีธีมเนื้อเรื่องของแต่ละเซิร์ฟแตกต่างกันออกไปนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีผู้เล่นอยู่ที่ 76,000 คนต่อวันนะคะ ก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะ มาถึงเกมสุดท้ายกันแล้วนะคะ กับเกม Team Fortress 2 นะคะ เกมสุดท้ายที่ไม่ว่าใครจะมาเท่าไหร่เกมนี้ก็ไม่เคยหลุดจากโพลเลยนะคะ เป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่ 1 ที่แบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ทีมด้วยกัน นั่นก็คือ ทีมสีแดงกับทีมสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ให้ผู้เล่นเนี่ยเลือกคลาสตัวละครที่มีให้เลือกเล่นกันตามความถนัดนะคะ ต่อสู้ตาม map แล้วก็เติมกระสุนหรือยาตามจุดต่างๆในแผนที่นะคะ มีโหมดการเล่นที่หลากหลาย ซึ่งเกมนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นที่นิยมพอสมควรเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงเปิดเกมใหม่ๆจนถึงปัจจุบันนะคะจำนวนผู้เล่นในปัจจุบันก็คือ 72,000 คนต่อวันนะคะ และนี่ก็คือ 10 อันดับเกมบน Steam ที่มีจำนวนผู้เล่นมากที่สุดณตอนนี้นะคะ อิงข้อมูลจากวันที่ 7 มีนาคม 2022 เนอะอยากพิสูจน์ความโหดน่าเล่นก็ไปลองมาเล่นกันได้นะคะ หรืออยากอ่านข่าวเกมเรื่องราวเกี่ยวกับเกมก็ไปติดตามข่าวสารเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ GameMonday กันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากเพื่อนๆช่วยกันคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะคะ หรืออยากให้เราทำหัวข้อไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่เร็วๆนี้นะ บ๊ายบาย